สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Pubg Mobile ก็เริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเป็นทรงโจรนะช่วงนี้ต้องเหี้ยมเหี้ยมหน่อย แอคเสียงมันเหี้ยมเหี้ยมหน่อยนะครับโอ้โห ไปเข้าไปสู่เกมกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา อ๋อ แล้วก็ตามเบอร์สามมานะครับเพื่อนโดดไหนแล้วก็โดดตรงนั้นล่ะ ตามเพื่อนนะเล่นแบบตามเพื่อน
Okay.
สายตามเพื่อน <laughs> บ้านฉัน ฟุบ landing โบะเข้าให้เข้าบ้านเลยหาปืนก่อนเดี๋ยวเพื่อนมาแย่งนะ <laughs> ต้องรีบมาหานี่ ทอมสัน ฮึบ ด่าไม่มีแล้วเพื่อนเก็บปืนหมดแล้วเพื่อน <laughs> เข้ามาช้าเองเพื่อนอุ้ย
Nope.
นี่งอย กระสุนเขียวนะเก็บไว้ก่อนเผื่อเจอปืน โอ้ไม่มีใครเลยกระโดดมาอย่างนี้ก็เงียบสิครับ เล่นตามเพื่อนนะ อืม เฮ้ย เบอร์สี่ไปไหนก็ไม่รู้ โอเค เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วบอท เฮ้ย ไม่โดนนะครับต้องไปยิงใกล้ๆอย่ายิงบอทเราเพื่อน บอทเปล่าอุ้ยบอทสองตัวเลยเหรอ เราต้องรีบแล้วนะ อืมกระสุนก็ช้าเหลือเกินนี่เรียบร้อยนกหนึ่ง ยิงบอทขอให้บอก นี่คือสงครามของเรา ลูกซองพิฆาตนี่เรียบร้อย ยิงบอทขอให้บอกนะยิงกับใครก็ไม่รู้บอท ไปไหนละ หาไม่เจออะเฮ้ย น่าจะบอทอีกละ หรือว่าคน บอทนั่นแหละ โอ้ตรงนี้มี airdrop ด้วยอ่ะใครเรียก airdrop มาเนี่ย ใครยิงเฮ้ย เลยเพื่อนยิงเราทำไมเนี่ย
Nope.
เบอร์หรือเปล่าเพื่อนสงสัยไม่ได้นอนนะ เฮ้ยนั่นไง ปล่อยปล่อยปล่อยเราต้องไปแจมนะครับ มือที่สามสวยงามเสมอ <laughs> นั่นไงเฮ้ย ยิงฟรี นิ่งๆหน่อยเป้งเขาให้ไม่โดน นิ่งๆหน่อยเพื่อนนิ่งๆหน่อยไม่โดน เป้งเขาให้เรียบร้อยน็อกหนึ่ง เป้งเขาให้ เป้งเขาให้ยัง เก่งเหลือเกินเดี๋ยวเถอะ เป้งเขาให้ อีแน่โดนหนึ่ง ขออีกนัดหนึ่งเอ้ยไม่น็อกโอ้โหสองนัดไม่น็อกได้ไงเนี่ย นี่ไงเจ็บท่วนหน้า เจ็บท่วนหน้าเรียบร้อยน็อกสอง มาดิครับมาดิครับ ไปไหนละ ซ้ำก่อนนะครับซ้ำก่อน ออกมาอยู่หลังต้นไม้ตัวหนึ่งนะ หลังต้นไม้ตัวหนึ่ง ไปไหนละ ยังมีอีกนะเนี่ย ยิงกับใครอยู่ก็ไม่รู้เมื่อกี้ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย กูมาดิครับกูมาดิครับนอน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  ยิงขู่ไปหนึ่งที ออกมาอุ้ยนั่นไงสโมกขึ้นละหลังก้อนหินเหรอ อีกตี้หนึ่งเหรอ ระเบิดไปกินปิ้ว ยิงใครอะเพื่อน ตั้มเอาเรียบร้อย ได้คิวด้วยอะ น่าจะอยู่หลังต้นไม้นะอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมีเสียงข้างหลังใครอะ เฮ้ยไหนไหนไหนนู่นไง อ๋อบอทนะ เรียบร้อยบอท หลังต้นไม้ โอเคเพื่อนเรายิงไปแล้ว โอ้เสียดายเพื่อน โอ้บอทไม่น่ามาเลยเมื่อกี้เราจะไปเฮ้ยนี่ไงบอทอีกหนึ่งตัว อุ้ยหลบเหรอบอทโอ้โห ดูดิอย่าหลบอย่าหลบทีหลังอย่าหลบ เป้งเขาให้เป็นไงล่ะ นี่ซ้ำ ยังโหดยังโหด <laughs> แล้วเก็บของก่อนนะครับน่าจะบอทนะยิงอย่างเงี้ย เก็บของกันดีกว่านะ ปล่อยเพื่อนยิงไป อืม ไม่เล่นนะครับ ยิงเพื่อนเราทำไมอ่ะ ต้องไปช่วยเพื่อนไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงใครอีกอ่ะ เฮ้ยนี่ไงบอทอีกแล้ว ว่าแล้วเสียงอะไรเป็นไงล่ะ เปลี่ยนปืนดีกว่านะ ไม่อยากเล่นเลยปืนเนี่ยเล่น ดี พี ดีกว่า ลองดู ไปช่วยเพื่อนก่อน ทำไมเพื่อนเราไม่อ๋อเพื่อนเรายิงอะไรอ๋อนอกไปแล้ว ยิงอะไรนานสองนานหลับเพื่อน อุ้ย เสียงแกะ อ๋อเพื่อนซ้ำนะ อยู่ไหนเพื่อนมีอีกไหมล่ะเพื่อน บอทเยอะจริงๆยิง flare ก่อนนะ ปุ้งเขาให้เรียกแขก เรียกแขกก่อน นั่นไง น่าจะบอทนะตัวเนี้ย สองนัด เอาไปไหนละเฮ้ยบอทเดี๋ยวนี้มันหลบได้ด้วยอะ นอนเหรอเฮ้ยนั่นไง โอ้โหอย่างคม ไหนเนี่ย
Nope.
เอานอนอย่างเงี้ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหยิงลมคมกริบหมดแม็กแล้วยังไม่โดนเลย <laughs> หมดแม็กแล้วยังไม่น็อกเลยนะครับ นี่ไงเอ้ยหลบอีกหลบอีก นี่เรียบร้อยน็อกไปคุยกับรากมะม่วง ไงอะครับ บอทเยอะจริงๆเลยนะ หรือว่าเราจะอยู่แรงต่ำนะครับบอทมันเยอะไปหน่อย ไงเพื่อนเราน็อกแล้วนะครับต้องรีบไปช่วยเพื่อน อดทนไว้เพื่อนกดเลือดไว้ กำลังไปช่วยโอ้โหไม่ทันได้เลยอะ แมว เป็นไงขับรถ เรียกพี่ว่าดอม อุ้ยเรียบร้อยเพื่อนเรา ว่าแล้วต้องไม่ทันนะ เดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อน ต้องไปแก้แค้นให้เพื่อนก่อนนะครับ ใครบังอาจยิงเพื่อนเรา เราจะแก้แค้นให้สาสมแก่ใจนี่ เล่นหลุมนี้ดีกว่านะ yes ลงเลยเพื่อน อยู่แถวนี้แหละ บังอาจยิงเพื่อนเรา อยู่ตรงไหนนะบนตึกหรือเปล่าไกลเอ้ยนี่ไงรถ มีรถคันหนึ่งนะตรงนั้นอ่ะ น่าจะอุ้ยนั่นไงเสียงปืน อุ้ยอยู่ข้างหลังเรา อยู่ไหนเนี่ย ฝั่งนี้ป่ะ นั่นไงเห็นแล้วนะอยู่หลังรถ ไกลๆจะยิงโดนไหมเนี่ย <laughs> ไกลเกิน
Marked a location.
มาให้เพื่อนก่อนนะ นี่ไงนี่ไงฟรียิงโอ้ยไปแล้วยิงฟรีอีสปอร์ต โอ้ยนิ่งๆเพื่อนนิ่งๆโดนไปหนึ่งนัดสองนัด สามนัดเรียบร้อยน็อกหนึ่ง ก็มาดิครับอุ้ย โอ้เสียงเพื่อนนะตกใจหมด อยู่ไหนละ เฮ้ยนั่งอยู่ในรถคนหนึ่งนี่หว่านั่นไงอ๋อจริงๆด้วยนั่งอยู่ในรถเหรอเพื่อน สอยสอย อุ้ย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 ระวังเพื่อนไปนอนอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวก็ โดนยิงหรอก เอารถมาไว้ที่นี่ก่อนนะ อืมอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้ยเพื่อนเราโดนน็อกนะ ช่วยเพื่อนก่อน ขว้างสโมก เอ้า เพื่อนเราโดนใครยิงอ่ะ เอ้าอยู่ไหนนั่นไง เรียบร้อยบอทหรือเปล่าน่าจะบอทนะโอ้เรียบร้อยโดนซ้ำ โอ้เพื่อนช่วยไม่ได้เหลือคนเดียวแล้วตัวคนเดียวอีกแล้วนะครับ ตัวคนเดียวตลอดเลยอ่ะ อืม อยู่ไหนนะ ยิงมาจากไหนก็ไม่รู้นะ นั่นไง อยู่นั่นไง โอ้แม่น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 เรียบร้อยโดนหัวน็อกไปเลยนะครับ มาดีมาดี ยิงกันไปเราเป็นมือที่สามมือที่สามสวยงามเสมอเป็นไงล่ะ สิบคิวไปแล้ว อุ้ยนี่ไง ขับรถด้วยอะไปไหนอะ อุ้ย อุ้ยใครยิงอะ โอ้โห ยิงเข้าหัวด้วยอะดีเราหมวกสามนะไม่เป็นไรระยะมันไกลอยู่ โอเค ปั๊มน้ำแป๊บ ปวดก็กินยาเป็นไงยาพาราก่อนนะครับ กระดกเข้าไป อยู่ไหนเนี่ยต้องเข้าวงแล้วนะ ต้องไปเล่นแถวไหนดี เดี๋ยวหาที่เล่นก่อนนะครับ ถ้าเข้าไปฝั่งนี้แตกแน่เลยอ่ะ เฮ้ย ยิงเหรอเพื่อนนั่นไง นิ่งๆนิ่งๆไปแล้วเอ้ย อุ้ยมีคนยิงเราด้วยอ่ะไม่รู้ใครนะอุ้ย โดนอีกแล้ว โอ้โหยิงอยู่นั่นแหละ ไปเราต้องเข้าวงแล้วนะ ไม่เถียงกันนะ สู้ยาก นี่ไงจอดแถวนี้ดีกว่านะ เข้าไปตรงๆเราต้องแตกแน่เลยอ่ะหลายคน อุ้ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียง เสียงรถ ไหนเนี่ย ข้างหน้าเราเหรอ เฮ้ย ไหนอะ นั่นไง วิ่งอยู่ในตึกนะ ทำไมไม่ออกมาเนี่ย อืม น่าอยู่ในตึกข้างหน้าเรานะไม่รู้จะออกมาไหมเนี่ย รออย่างเดียวเลย อ่า เฮ้ยได้ยินเสียงข้างๆเรานะ มาเอารถเฮ้ยมาทำไมเนี่ย รู้หรือเปล่าเฮ้ยนี่ไง เรียบร้อยมาเอารถนะครับเรียบร้อย ไม่เช็คเลยเพื่อน เหลือตัวในตึกอีกตัวหนึ่งนะครับ รอรออย่างเดียว เขารู้หรือเปล่าเขาน่าจะรู้นะว่าเราอยู่ตรงนี้ เขาพยายามมองหาเราอยู่นะ เขาก็ไม่ออกมาเราก็ไม่ออกไปนะ รออย่างเดียว ขว้างระเบิดดีไหมเนี่ย อืมตรงนี้มีรถนะน่าจะมีคนอยู่แถวนี้ด้วย เพราะว่าสองคนผมยังไม่ยิงเลยนะฝั่งนี้ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นอนอยู่หลังหินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องออกไปหาก่อน กระโดดดิเพื่อน นี่ไงกระโดด <laughs> อยู่ไหนนะต้องหาก่อน นี่ไงงูงูงู เป้งเขาให้โดนหัวนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งอุ้ยไม่น็อกนะอุ้ยอะไรอะ โดนหัวนัดหนึ่งโดนตัวนัดหนึ่งก็ยังไม่น็อกนะครับ ไปไหนละ โหไม่กล้าออกเลยเขามีสองคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นรถนี่ไงนี่ไงหนึ่งนัด อีกนัดหนึ่งนะ เรียบร้อยน็อก น็อกแล้ว เหลืออีกตัวนึงนี่ไง นี่ไงเออโดนหัวเรียบร้อยตายเลยนะ โอเคเป็นไงล่ะครับ เป็นงูครับผมงูกลางที่โล่ง ตรงนั้นน่าจะหมดไม่มีใครแล้วนะ ที่เหลือก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละฝั่งบ้านนะครับฝั่งเราตัวหนึ่งแล้วข้างหน้านู้นน่าจะอีกตัวหนึ่ง อืม เราจะใช้ รถนะน่าจะต้องใช้รถนะ อืม ป้อมยามมีใครหรือเปล่าเนี่ย ต้องไปที่ป้อมตรงนั้นนะ ขับรถไปดีกว่านะปลอดภัย เดี๋ยวรอก่อน รอวงยังไงตรงนั้นก็น่าจะอยู่กลางวงนะครับ ยิงเราป่ะเนี่ย อืม ถ้าเราทิ่มตรงนั้นได้ น่าจะกินไก่สบายๆเลยวัน ไป ไปก่อนไปป้อมดีกว่า นะโม โอเคน่าจะรอดอยู่นะ ทิ่มเลยยังไงล่ะ เด็กสองตัวเท่านั้น อืม เฮ้ยนั่นไงได้ยินเสียงละอยู่หน้าเรา มาแล้วครับ ขว้างระเบิดไปดีกว่าเขาไปแอบในป้อมป่ะเฮ้ยเขาหนีนะ เฮ้ยเขาออกข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดักก่อน นั่นไงเขาไม่เห็นเรานะ เรียบร้อย ไงล่ะครับ เจอกอซ่าเข้าไปเรียบร้อย เหลืออีกตัวหนึ่งนะ ไม่รู้อยู่ไหน ฝั่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่น่าจะมีนะครับ เรามาเมื่อกี้ฝั่งนี้ น่าจะอยู่ฝั่งตึกนี่แหละ ฝั่งตึกหรือบ้านหลังนี้แหละครับ อืม เก็บของแป๊บ ตัวสุดท้าย อยู่ไหนนะ ไม่ออกมาซะด้วย รออย่างเดียว อืม เงียบเลย กระโดด กระโดดให้เขายิงหน่อย <laughs> กระโดด กระโดด เอ้ย ไม่ยิงนะ อยู่ไหนนะ นี่ไง มาแล้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เห็นเราป่ะ บวกสามซะด้วย โดน โดน เอ้ย กระสุนหมด อ้า กระสุนหมด นี่ เป็นไงล่ะ เกือบ แม่งเอ้ย เป็นไงล่ะครับ เจอทรงโจรเข้าไป เรียบร้อย ปัง เอาล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เป็นไงที่หนึ่งอะครับ ที่หนึ่งอะครับ นอนๆ โอ้ พวกคืนนี้ช่างสวยงามจริงๆเลยอ่ะ <laughs> โอเคครับ ไปแล้วครับ บาย